ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2566 วันจันทร์ที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นางสุวรรณี อาจสุโภ สหกรณ์จังหวัดระยอง พร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระยอง เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการดำเนินงานโครงการ ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดง ตามพระราชดำริจังหวัดระยอง ครั้งที่ 3/2566 โดยมีนายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานในการประชุม เพื่อกำหนดแนวทางขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ จังหวัดระยอง เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สอดคล้องตามแนวพระราชดำริ และมีประสิทธิภาพสูงสุด ณ ห้องประชุมดอกกราย อาคารฝึกอบรม และหอพัก ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง วันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นางสุวรรณี อาจสุโภ สหกรณ์จังหวัดระยอง มอบหมายให้บุคลากรในสังกัด เป็นตัวแทนสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระยอง และขบวนการสหกรณ์ระยอง บริจาคสิ่งของเพื่อสนับสนุนกิจกรรมเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง เนื่องในงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และงานกาชาดจังหวัดระยอง ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ ลานกิจกรรมด้านหน้าห้องสมุดประชาชน เทศบาลนครระยอง สวนศรีเมืองระยอง จังหวัดระยอง โดยมีนายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง และนางชนินันท์ วงศ์ไตรรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองเป็นผู้รับมอบ วันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นางสุวรรณี อาจสุโภ สหกรณ์จังหวัดระยอง มอบหมายให้บุคลากรในสังกัด ร่วมต้อนรับ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ และนายวิศิษฐ์ ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ ในการมาตรวจเยี่ยมประชาชน และมาตรวจราชการ โดยมีกำหนดการดังนี้ เวลา 11 นาฬิกา เป็นประธานพิธีปล่อยขบวนรถไฟเที่ยวปฐมฤกษ์ เพื่อส่งเสริมการค้า สินค้าเกษตรจากประเทศไทยไปยังนครเฉิงตู สาธารณรัฐประชาชนจีน รัสเซีย ยุโรป ในการขับเคลื่อนการเปิดขยายตลาดสินค้าเกษตรในต่างประเทศ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการเพิ่มโอกาสทางการค้า ขยายช่องทางจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรให้แก่พี่น้องเกษตรกร ณ สถานีรถไฟมาบตาพุด จังหวัดระยอง เวลา 13:30 น.ตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตล้อยางหวาอี้ ยี่ห้อดับเบิล ณ บริษัทหวาอี้กรุ๊ป ประเทศไทย จำกัด จังหวัดระยอง